107.25 MHz สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอ.ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้
สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาพบกันนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะนะคะ รายการของเราก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ รับฟังได้ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ www.psu10725.net นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ รับชมได้นะคะทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ รายการของเรานะคะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ วันนี้ค่ะในช่วงเช้าของวันพุธกลางสัปดาห์ค่ะนะวันนี้พุธที่ 18 ธันวาคม 2567 นะคะ เราก็ยังคงมีข่าวสารหลากหลายค่ะนะคะที่จะให้ติดตามรับฟังกันนะคะทั้ง2ช่วงค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงรอบรั้วมอ.และช่วงรอบรั้วตานีนะคะ แล้วก็ในช่วงแรกค่ะนะก่อนที่เราจะฟังข่าวสารค่ะนะคะ ก็ยังคงติดตามนะคะเรื่องราวข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะคะสำหรับระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 ธันวาคม 2567 ค่ะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงค่ะ ก็ยังแผ่เสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2567 ค่ะทำให้อากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณประเทศไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในปีนี้ค่ะนะคะก็จะ เตรียมรับสัมผัสอากาศหนาวกันยาวๆค่ะนะคะในส่วนตอนบนของภาคค่ะจนถึงเทศกาลคริสต์มาสค่ะแล้วก็อาจจะมีลมแรงอากาศแห้งนะคะต้องระวังเรื่องของอัคคีภัยได้ง่ายนะคะส่วนภาคใต้ค่ะฝนจะลดน้อยลงคุณผู้ฟังค่ะแต่ว่าคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงนะคะชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะ15วันข้างหน้าค่ะยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนแต่ว่าอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวนะคะในช่วง 22-26 ธันวาคม 2567 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะแล้วก็จะเคลื่อนเข้าใกล้ปลายแหลมยวนช่วงปีใหม่อากาศก็จะมีความแปรปรวนค่ะเนื่องจากว่ามีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนมารบกวนช่วงวันหยุดนะคะยังไงก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องได้นะคะเอาละค่ะก็ติดตามกันอย่างยาวๆเลยนะคะในส่วนของพยากรณ์อากาศสำหรับช่วงนี้นะคะก็มีความแปรปรวนค่ะนะคะเอาละค่ะฟังเรื่องของสภาพอากาศกันเรียบร้อยค่ะช่วงนี้เราจะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการกันนะคะนั่นคือช่วงรอบรั้วมอค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการค่ะนั่นก็คือช่วงรอบรั้วมอค่ะสำหรับรอบรั้วมอนะคะเราก็มีข่าวสารค่ะหลากหลายเลยทีเดียวนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับข่าวสารแรกค่ะที่หยิบมาฝากกันนะคะในช่วงรอบรั้วมอค่ะก็เป็นข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวค่ะก็ได้ชื่นชมความสำเร็จแพลตฟอร์มสู้ภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะโดยมอปัตตานีราชภัฏยะลาและมนรนะคะพร้อมผลักดันสู่ระดับชาติค่ะนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือกระทรวงอวค่ะพร้อมคณะนะคะนำโดยแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และผู้บริหารจากทั้ง3มหาวิทยาลัยค่ะได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ให้การต้อนรับนะคะพร้อมทั้งรายงานสรุปการจัดการด้านภัยพิบัติในสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะณห้องประชุมดร.จงรักพลาไสยชั้น 3 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณิวรรณ บัวนี่รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีค่ะก็นำเสนอบทบาทของสถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการรับมือกับภัยพิบัติว่าสถาบันทั้ง 3 แห่งก็คือ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ มีนักศึกษารวมกันค่ะกว่า 25,000 คน อาจารย์และก็บุคลากรกว่า 2,300 คน 80% เป็นคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยเฉพาะในกรณีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ก็ได้มีการจัดตั้งทีมจิตอาสาจากนักศึกษาและบุคลากรที่มีจำนวนกว่า 1,000 คน เพื่อช่วยกันปรุงอาหารและส่งมอบสิ่งของ รวมทั้งฟื้นฟูบ้านเรือนรวมถึงโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งทีมปฏิบัติการ 8 ทีม ได้แก่ทีมข้อมูลสถานการณ์น้ำ ทีมข้อมูลสถานการณ์พื้นที่ ทีมรับบริจาค ทีมกำลังพล ทีมครัวเฉพาะกิจ ทีมสื่อสารประสานงาน ทีมเทคโนโลยีภัยพิบัติ และทีมประเมินผลกระทบจากสถานการณ์ค่ะ ซึ่งก็ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.ต่อเนื่องมากว่า 5 ปีนะคะ ด้วยศักยภาพของทีมปฏิบัติการเหล่านี้นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สามารถระบุตำแหน่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในระดับต่างๆ แล้วก็ให้การช่วยเหลือได้ตรงตามความต้องการของพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการทำงานร่วมกับเครือข่ายนักศึกษา ศิษย์เก่าสงขลานครินทร์องค์กรภาคเอกชนและประชาชนค่ะ ช่วยส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยในจังหวัดปัตตานีนะคะ กว่า 10,000 คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมพรช่วยอารี ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และก็เป็นหัวหน้าโครงการ BP Watch เครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติลุ่มน้ำปัตตานี ยังได้นำเสนอระบบข้อมูลพยากรณ์สภาพอากาศและสถานการณ์ภัยพิบัติที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศน้ำในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยในการเตรียมความพร้อมของชุมชนในการรับมือกับภัยพิบัติรวมทั้งการสื่อสารข้อมูลสู่สาธารณะทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศและความร่วมมือในการจัดการภัยพิบัติร่วมกับนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญจากประเทศมาเลเซียค่ะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถในการรับมือกับภัยพิบัติร่วมกับภาคีต่างๆทั้งทางจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนรวมทั้งได้ส่งมอบคุณค่าสงขลานครินทร์ให้นักศึกษาได้ร่วมช่วยเหลือสังคม เหล่านี้ล้วนเป็นบทบาทหน้าที่ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยดำเนินการเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการพัฒนาพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะขณะที่นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะก็ได้เปิดเผยถึงการตรวจเยี่ยมพื้นที่และชี้แจงผลการดำเนินงานด้านภัยพิบัติค่ะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มุ่งเน้นการตรวจเยี่ยมและประเมินผลการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาและมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะโดยได้พัฒนาระบบแพลตฟอร์มสู้ภัยพิบัติที่บูรณาการข้อมูลแล้วก็เครือข่ายในพื้นที่ต่างๆโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสานต่อพระราชปณิธานจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทางนี้นะคะแพลตฟอร์มดังกล่าวก็สามารถที่จะดำเนินการโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญในแต่ละพื้นที่คณะทำงานก็ได้ปรับแนวทางการดำเนินงานให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ความช่วยเหลือจาก3มหาวิทยาลัยครอบคลุมหลากหลายด้านนะอาทิการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ให้บริการด้านสูติกรรมการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงโรงครัวชุมชนบริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานพาหนะค่ะรวมถึงบริการด้านสัตวบาลและสาธารณสุขนะคะตนมีความพึงพอใจต่อการบูรณาการความร่วมมือของทุกฝ่ายและก็ย้ำถึงความสำคัญของการขยายผลแพลตฟอร์มดังกล่าวให้ครอบคลุมทุกระดับตั้งแต่ระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศพร้อมผลักดันให้มีการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและเครือข่ายที่ยั่งยืนนะคะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการรับมือกับภัยพิบัติในอนาคตทั้งนี้นะคะกระทรวงอวก็จะยังคงสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรที่จำเป็นค่ะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการช่วยเหลือและฟื้นฟูอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารแรกค่ะที่หยิบมาฝากกันนะคะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวก็ชื่นชมความสำเร็จค่ะแพลตฟอร์มสู้ภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะโดย3มหาวิทยาลัยในพื้นที่ค่ะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาและมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะซึ่งท่านก็พร้อมผลักดันสู่ระดับชาติต่อไปนะคะซึ่งเราก็ทำงานกันเป็นเครือข่ายนะคะในช่วงของการเกิดภัยพิบัติต่างๆค่ะนะคะก็ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันนะคะในส่วนของข่าวสารต่อไปนั่นก็คือเรื่องของผู้บริหารนะคะก็ให้โอวาทนะคะแก่นักกีฬาก่อนออกเดินทางสู่การแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ 47 เจ้ารามเกมนะคะซึ่ง เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรรถชัยเอื้ออนันตสารรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีและรองศาสตราจารย์ดร.อาฟิฟีลาเต้คณบดีคณะศึกษาศาสตร์นะคะก็ได้ให้เกียรติมาให้โอวาทและก็กำลังใจแก่คณะนักกีฬาและก็ผู้จัดการทีมของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษาค่ะก่อนการเดินทางเข้าร่วมแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ 47 เจ้ารามเกมนะคะณมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 ธันวาคม 2567 ค่ะในการกล่าวโอวาทค่ะทั้งสองท่านก็ได้เน้นย้ำนะถึงความสำคัญของการมีน้ำใจนักกีฬาความสามัคคีในทีมแล้วก็การเป็นตัวแทนที่ดีของโรงเรียนค่ะพร้อมทั้งขอให้นักกีฬาทุกคนแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และนำประสบการณ์ครั้งนี้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองในอนาคตซึ่งคณะนักกีฬาและผู้จัดการทีมนะคะก็ได้เดินทางค่ะโดยรถไฟสายทักษิณารัฐนะคะเที่ยวเวลา 17:45 น.ค่ะเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็เรายังคงอยู่กันที่ผู้บริหารค่ะให้โอวาทนะคะนักกีฬานะคะของโรงเรียนสาธิตค่ะแต่ว่าเป็นโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยมศึกษาค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีเจ้ารามเกมครั้งที่ 47 นะคะซึ่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษาก็ได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บดินทร์แวลาเต้รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.อาฟิฟีลาเต้คณบดีคณะศึกษาศาสตร์นะคะแล้วก็ทันตแพทย์สุริยาภูยุทธานนท์ประธานชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษาซึ่งทั้ง3ท่านนะคะก็ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีเจ้ารามเกมครั้งที่ 47 นะคะณมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะซึ่งจัดแข่งขันในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 ธันวาคม 2567 นะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจค่ะนะคะกับนักกีฬานะคะที่เดินทางไปแข่งขันนะคะในส่วนของกีฬาสาธิตสามัคคีเจ้ารามเกมครั้งที่ 47 นะคะก็ส่งกำลังใจค่ะนะร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจนะคะให้กับนักกีฬาทุกท่านเลยนะและข่าวสารสุดท้ายค่ะในช่วงของรอบรั้วมอ.ในวันนี้นะคะก็เป็นข่าวสารจากทางด้านของคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีค่ะคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะคะก็ขยายเวลาเปิดรับสมัครเยาวชนผู้สนใจ เข้าร่วมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ Gen Z Media Creator ค่ะคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะกำลังเปิดรับสมัครเยาวชนผู้สนใจนะคะเข้าร่วมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ Gen Z Media Creator ที่จะทำให้น้องๆเยาวชนค่ะได้แสดงพลังในการสื่อสารและส่งเสริมความรู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชนนะคะได้ร่วมกันส่งแผนไอเดียการสร้างสรรค์สื่อในหัวข้อคนใต้เท่าทันนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะมีอายุระหว่าง 15-25 ปีค่ะอาศัยอยู่ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคือสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะพิเศษค่ะผู้ที่เข้ารอบเพียง 10 ทีมเท่านั้นนะคะจะได้เข้าร่วมอบรมในกิจกรรมนะคะ Southern Young Media for MIDL นะคะกับผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสื่อเพื่อพัฒนาทักษะการทำสื่อค่ะได้รับเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาทในการผลิตสื่อจริงเพื่อเป็นผู้สร้างสรรค์สื่อที่ดีที่สุดค่ะรางวัลสำหรับผู้ที่สร้างสรรค์สื่อดีที่สุดชนะเลิศ 5,000 บาทค่ะรองชนะเลิศอันดับ 1 รางวัล 3,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะรางวัล 2,000 บาทค่ะหากน้องๆคนไหนนะคะมีไอเดียที่คิดว่าไอเดียแบบเจ๋งๆนะคะอย่ารอช้าส่งไอเดียของน้องๆมาได้ค่ะร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะคะสมัครกันได้เลยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะนะคะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่คุณคอดิยะยูนุผู้ประสานงานหมายเลขโทรศัพท์ 0611049609 ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่หยิบมาฝากกันในช่วงรอบรั้วมอ.ค่ะอีกสักครู่จะมีข่าวสารของปัตตานีค่ะให้ได้ฟังกันในช่วงรอบรั้วตานีช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ
รู้หรือไม่ หากมีผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดเพียงแค่หนึ่งคน จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสังคมได้ ยาเสพติดจึงเป็นภัยร้ายที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด
ผู้ที่หลงเป็นเหยื่อของยาเสพติดได้ง่ายคือเยาวชน เพราะฉะนั้นเยาวชนคนรุ่นใหม่จึงต้องตระหนักถึงโทษภัยของยาเสพติด และต้องห่างไกลยาเสพติด ด้วย 10 วิธีหลีกหนียาเสพติด ดังนี้
1. ไม่ทดลองยาเสพติดทุกประเภท 2. หาความรู้และศึกษาถึงโทษภัยของยาเสพติด
3. ระมัดระวังการใช้ยาและไม่หลงเชื่อคำโฆษณาหรือคำชักชวนใดๆให้เสพยาเสพติด 4. เลือกคบเพื่อนที่ดี ปฏิเสธหากเพื่อนชักจูงไปในทางที่ผิด
5. ใช้ความคิดและเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ 6. ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาพ่อแม่ ครูอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ที่สนิทและไว้วางใจ
7. หลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่มียาเสพติด 8. สร้างความรัก ความเข้าใจ และความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว
9. ใช้เวลาว่างในทางที่ถูกต้อง มีประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม
และ 10. ค้นหาเป้าหมายของชีวิตในทางที่ดี เช่น อยากมีอาชีพอะไร อยากประสบความสำเร็จด้านใด ก็ให้เดินตามเส้นทางนั้นอย่างมุ่งมั่น
นี่คือ 10 วิธีหลีกหนียาเสพติดง่ายๆ ที่เยาวชนอย่างเราทำได้ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมห่างไกลยาเสพติด เพื่อชีวิตที่ดีของเราทุกคนนะครับ
เดี๋ยวนี้เห็นโฆษณาแปลกๆเยอะจังเลยเนอะทุกอย่างดูดีไปหมดเลยอะไม่รู้ว่าจ้อจี้หรือเปล่า
ถูกพศบางโฆษณาก็ดูเกินจริงมากๆ เหมือนพยายามทำให้เราเชื่อทุกอย่างที่เขาบอกโดยไม่คิดเลย
เมื่อวานก็เจอครีมอันนึงบอกว่าน่าจะขาวใสภายใน3 วันเวอร์มากฟังแล้วจะวิเวียนเวสต์วูดพศ
จะ crazy นี่แหละโฆษณาชวนเชื่อ บางครั้งเขาก็ใช้ข้อมูลที่ฟังดูน่าเชื่อถือ หรือภาพสวยๆมาหลอกให้เราซื้อของ
น้อยอ่ะคุณนะแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ อ่านรีวิว ตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่ใช้ต้องมีเครื่องหมายอย.หรือเลขสารบบอาหาร เลขทะเบียนยา และเลขที่ใบรับแจ้งที่ถูกต้องอีกด้วย
ทำถึงขอบคุณที่แจ้งกันให้ทราบค่ะคราวหน้าจะได้ระวังกันมากขึ้น
ถูกต้อง จำไว้นะ อย่าหลงเชื่อโฆษณาง่ายๆ ต้องคิดก่อนตัดสินใจ หากพบโฆษณาที่โอ้อวดเกินจริง ผ่านสื่อวิทยุหรือโทรทัศน์ สามารถแจ้งร้องเรียนที่สายด่วนอย. 1556 หรือที่สำนักกสทช. Call Center 1200
ช่วง รอบรั้วตานี
คุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะนั่นคือช่วงรอบรั้วตานีนะคะสำหรับช่วงรอบรั้วตานีค่ะเราก็มีข่าวสารของจังหวัดปัตตานีให้ติดตามรับฟังกันนะคะเริ่มต้นกันด้วยจังหวัดปัตตานีประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดปัตตานีครั้งที่ 2/2568 ค่ะเมื่อวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมหาดตะลกกะโปอาคาร3ชั้น4ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนางพติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดปัตตานีหรือกรอ.จังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะคะที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำปัตตานีและจุดจอดพักเรือปัตตานีโดยขณะนี้นะคะทางจังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาปัตตานีก็ได้นำส่งโครงการถึงสอบต.เพื่อพิจารณาให้การสนับสนุนในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะที่ประชุมได้รับทราบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการหลังอุทกภัยของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานปภ.จังหวัดปัตตานีซึ่งในส่วนของประชาชนทั่วไปอยู่ระหว่างการลงทะเบียนและประชาคมหมู่บ้านชุมชนก่อนส่งให้คณะกรรมการระดับอำเภอและจังหวัดพิจารณาแต่ในส่วนของผู้ประกอบการต้องรอกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนจากรัฐบาลก่อนค่ะในส่วนของคลังจังหวัดก็ได้นำเสนอมาตรการให้ความช่วยเหลือของธนาคารต่างๆเช่นการให้สินเชื่อฉุกเฉินการเลื่อนชำระหนี้ลดภาระหนี้ประนอมหนี้พักชำระหนี้ ซึ่งธนาคารแต่ละแห่งก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์แตกต่างกันไปนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานียังได้สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องค่ะได้มีการจัดทำข้อมูลเบื้องต้นในการรับมือกับอุทกภัยในทุกด้านเช่นการเตรียมจุดอพยพการสำรองอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเกิดการคล่องตัวในการบริหารจัดการเมื่อมีอุทกภัยเกิดขึ้นลดความสูญเสียและความเดือดร้อนของประชาชนในภาพรวมค่ะและข่าวสารสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นข่าวจังหวัดปัตตานีประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเพื่อชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่และการบริหารจัดการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะเมื่อวานนี้เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในฐานะคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเป็นประธานประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเพื่อชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่และการบริหารจัดการเลือกตั้งโดยมีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีและปฏิบัติงานการเลือกตั้งเข้าร่วมประชุมนะคะนายมนูญสิริธรรมปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีกล่าวว่าคณะกรรมการเลือกตั้งค่ะได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีตามคำสั่งที่ 2817/2567 ลงวันที่ 6 ธันวาคม 2567 แล้วดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปัตตานีจึงได้จัดประชุมเพื่อชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่และการบริหารจัดการเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการเลือกตั้งขึ้นนะคะที่ประชุมจะได้ทราบถึงการบริหารจัดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบทบาทภารกิจคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งและการวินิจฉัยสิทธิการรับสมัครการปิดประกาศและแผ่นป้ายในการหาเสียงลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นการเตรียมบุคลากรและก็วัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งและข้อควรระวังนะคะจากการดำเนินการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งที่ผ่านมาด้วยนะคะนี่ค่ะทั้งหมดคือข่าวสารที่หยิบมาฝากกันค่ะในช่วงรอบรั้วตานีค่ะวันนี้ก็ฟังข่าวสารกันครบถ้วนนะคะทั้งช่วงรอบรั้วมอ.และช่วงรอบรั้วตานีค่ะแล้วก็เวลาของรายการก็หมดลงแล้วด้วยนะคะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการค่ะพร้อมทั้งทีมงานแล้วก็รายการที่นี่มอ.ก็ขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็รายการนี้จะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้เวลา 8:35 น.นะคะวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัย